ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี่ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของนี้ที่ผมพามาตามหากันนะคือ Red Skull Necklace นะผมหรือว่าสร้อยคอกะโหลกสีแดงอันนี้นะครับเพื่อนๆของชิ้นนะครับแจกกันทั้งหมดแค่ หนึ่งพัน ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยของออกไปเพียงแค่ เก้าสิบห้า ชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map พัน Toilet นั่นเองนั้นเพื่อนซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เมื่อเข้ามาในเกมแล้วผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะผมว่า quest นี้นะครับจริงๆนะครับของชิ้นนี้เนี่ยมันมาได้จะเกือบเดือนแล้วเพื่อนแต่พอดีนะผมเจ้าของเขาเพิ่งเปิดให้ทำ quest เมื่อวานนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนเพราะของเนี่ยตอนนี้นะออกไปประมาณ เก้าสิบห้า ชิ้นแล้วใช่ไหมก็น่าจะประมาณนี้ผมคนที่เข้ามาทำวันนี้เนี่ยน่าจะทันนั้นเพื่อนใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมแนะนำให้เพื่อนรีบเข้ามา login ก่อนเลยนะผมอ่ะโดย quest วันนี้นะครับให้เพื่อนสังเกตทางด้านขวามือนะผมที่เขาจะเขียนว่าฟรี UGC ตรงรูปโล่สีแดงอันนี้นั้นเพื่อนอ่ะกดขึ้นมาดูนะผมโดย quest วันนี้ของเรานั้นเพื่อนอันนี้ครับเห็นไหมของจริงๆมันมีสองชิ้นนะแต่ผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนทำสองชิ้นนะเพราะของชิ้นที่สองเนี่ยไอ้รูปโล่ใช่ไหมอ่ะผมกด quest ให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะผม quest นะโอ้โหเป็นไงครับเพื่อน on ห้าสิบชั่วโมงนะครับผมใครจะเอาก็เอาแล้วผมผมไม่เอาแล้วหนึ่งคนนะเพื่อนส่วน quest ของเรานั้นเพื่อนให้เพื่อนสังเกตทางด้านซ้ายมือแล้วกดวิวขึ้นมาดูนะผมเห็นไหมครับ quest ของเราเนี่ยผมบอกเลยแม่งโคตรง่ายนะเพื่อน quest นะครับมีด้วยกันทั้งหมดแค่สามอย่างเท่านั้นเองนะเพื่อนอย่างแรกผมก็คือการ login นะถ้าเพื่อนคนไหนที่เข้ามาใหม่เลยไม่เคยเล่นเลยเนี่ยอันนี้เพื่อนๆจะขึ้นหนึ่งทับสองเหมือนผมนั่นเองแล้วผมก็ตามนี้เลยแล้วก็ส่วน quest ที่สองนะครับก็คือการชวนเพื่อนนั้นเพื่อนซึ่งชวนเพื่อนเนี้ยเพื่อนๆสามารถกดชวนได้เลยนะผมเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเดี๋ยว quest ตรงนี้มันก็ขึ้นมาเองนะผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะผมเขาให้เล่นเกมนี้เนี่ยเป็นจำนวนสองชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะผมซึ่งสองชั่วโมงครึ่งเนี้ยผมบอกเลยแป๊บเดียวนั้นเพื่อนใช้เวลาไม่นานนะผมใครที่แบบไปอาบน้ำกินข้าวอ่านหนังสือเงี้ยเพื่อนก็สามารถมาปล่อยไว้ได้เลยนะผมอ่ะส่วนวิธีการทำนั้นเพื่อนอันนี้นะครับใน quest แรกนี้นั้นเพื่อนอันนี้เวลาผมไม่แน่ใจว่ามันตรงกันหรือเปล่านะผมเพราะจากที่ผมไป on มานะสองตัวของผมนะครับผมเวลาตรงนี้มันไม่ตรงกันนั่นเองนั้นเพื่อนก็ให้เพื่อนเข้ามาดูกันเองได้เลยนะผมผมไม่แน่ใจว่าเขานับยังไงนะเพื่อนตอนนี้เนี่ยตัวหลักของผมกับตัวรองของผมเนี่ยเวลาคนละเรื่องกันเลยนะผมเวลาตรงนี้มันไม่ตรงกันนั่นเองนะเพื่อนส่วน quest ที่สองนั้นเพื่อนก็คือการชวนเพื่อนใช่ไหมซึ่งการชวนเพื่อนเนี่ยเพื่อนสามารถกดชวนทางด้านซ้ายมือมุมบนได้เลยครับผมอ่ะกดชวนเข้ามาดูนะครับอ่ะเชิญเพื่อนหนึ่งทีจากนั้นก็หาชื่อนะผมอ่ะผมจะกดเชิญเลยแล้วกันนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับตัวไปกดรับคำเชิญก่อนนะครับ อ่ะเนี่ยครับผมเห็นไหมนะเพื่อนๆพอชวนขึ้นมาแล้วเนี่ยเพื่อนเราเข้ามาปุ๊บ quest เด้งปั๊บเลยนะผมโอเคนี่ครับ quest สองก็ง่ายๆประมาณนี้เลยนะผมส่วน quest สุดท้ายนะเพื่อน quest สุดท้ายเนี่ยก็คือการเล่นสองชั่วโมงนะคนไหนที่เข้ามา on อยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนนะผมทำการ on ตัวไว้ก็ได้นะเพื่อนเผื่ออนาคตนะผมเกมนี้เขามีอัปเดตมาใหม่เนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเล่นเยอะนะผมอ่ะส่วนวิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรนะเพื่อนแบบนี้ก็เพื่อนๆก็กด auto อย่างเดียวนะผมส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ on ซะส่วนใหญ่นะเพื่อนอันนี้เพื่อนสามารถกด on ได้เลยนะผมแล้วอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดไปอีกทีเนี่ยตอนที่ผมอยู่ตัวหลักเลยแล้วกันนะผมเพราะตอนนี้เนี่ยตัวหลักผมเนี่ยน่าจะวันที่สองแล้วผม เอาแล้วผมหลังจากที่ผมตัดมาที่ตัวหลักนั้นเพื่อนซึ่งตัวหลักของผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็ on มาเนี่ยจะครบแล้วนั้นเพื่อนเห็นไหมตอนนี้ผม on มาเนี่ยสองนาทียี่สิบแปดแล้วเพื่อนก็เหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะผมเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะเพื่อนพอดีเกมมันเหมือนมี bug หรือว่าอะไรนั้นเพื่อนตอนนี้นะผมใครที่เข้ามาเล่นนะอันนี้ผมแนะนำนะใครที่มี auto click นะให้เพื่อนทำการเปิด auto click มาก่อนนั้นเพื่อนอ่ะให้เพื่อนสังเกตทางด้านขวามือของผมนะครับที่เขาจะเขียนว่า claim gift ตรงนี้นะเพื่อนไอ claim gift พวกนี้นะครับอันนี้นะท่านเพื่อนคนไหนที่ใช้ auto click กดเนี่ยเพื่อนๆจะได้แต้มเบิ้ลนั่นเองนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะกดให้เพื่อนดูว่าผมใครที่มี auto click เนี่ยกดขึ้นมาก่อนเลยนะอ่ะเนี่ยครับของผมใช้ auto click ที่เมาส์ใช่ไหมล่ะผมก็จะเปลี่ยนให้มันเด้งมาอย่างนี้นั้นเพื่อนหลังจากนั้นให้เพื่อนมากดดูว่าผมอ่ะอันนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนดูสกอร์ดีๆนะเพื่อนตอนนี้นะครับไอ้ถ้วยรางวัลเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดผมกดรอบนึงเนี่ยผมต้องได้สี่สิบใช่ไหมเพื่อนแต่ให้เพื่อนสังเกตทางด้านซ้ายมือนะของผมตอนนี้มีห้าศูนย์ห้าใช่ไหมถ้าผมกดเนี่ยผมก็ต้องมีห้าสี่ห้านะแต่ผมจะมาใช้ auto click กดนะเพื่อนแล้วมาดูกันว่าเราจะได้แต้มเท่าไหร่นั่นเองนะเพื่อนกดปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมเพื่อนอันนี้มันเบิ้ลนะผมบางทีก็ได้สองบางทีก็ได้สามหรือว่าใครที่แบบใช้ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยอาจจะได้เยอะมากกว่านี้นั่นเองนะเพื่อนอ่ะเหมือนเดิมครับผมอีกรอบหนึ่งนะช้าๆชัดๆนั้นเพื่อนเปิด auto click ก่อนแล้วค่อยมาจิ้มนั่นเองนะเพื่อนอ่ะห้าแปดห้าถ้าผมบวกอีกหนึ่งร้อยยี่สิบก็ต้องเป็นเจ็ดศูนย์ห้าใช่ไหมเพื่อนอ่ะอันนี้ผมผมจะกดจะเป็นเจ็ดศูนย์ห้าหรือเปล่าปึ๊บโอเคเป็นไงเพื่อนดูสกอร์มันพุ่งไหมครับผมนี่ครับผมก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆครับผมสำหรับใครที่แบบจะมาเล่นเกมนี้อยู่แล้วเนี่ยเพื่อนก็สามารถเอา trick นี้ไปใช้ได้ผมน่าจะเป็น bug ของเกมนั้นเพื่อนอันนี้ผมไม่ได้ hack นะผมอ่ะขออนุญาตกดเคมให้หมดเลยแล้วกันนะผมนี่จิ้มอย่างนี้ไปได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราไปกดรับของกันดีกว่าตอนนี้ผมว่าน่าจะครบแล้วแหละ ของอยู่ไหนของอยู่ไหนโอ้โหนี่ผมรับมาน่าจะเป็นคนที่หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วเพื่อนเศร้าเลยขอหนึ่งร้อยขอเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้นะผมกดรับไปครับผมศูนย์บาท สวยอ่ะแล้วหลังจากนั้นนะครับเหมือนเดิมนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะออกไปใส่ให้เพื่อนดูแล้วเรามาดูนะนะผมว่าหน้าตาหลังใส่มันเป็นยังไงนะครับอ่ะเนี่ยผมส่วนสร้อยนั่นเองนะเพื่อนอ่านี่ครับสร้อยหัวกะโหลกอย่างนี้เลยนะเพื่อนก็สวยอยู่นะถ้าแมวมือบังอ่ะ <laughs> ถ้ามันไม่บักเข้าคอไปผมว่าน่าจะสวยแล้วผมสำหรับของชิ้นนี้นะอ่ะขออนุญาตดูเลขสักนิดนึงครับผมเลขที่ออกน่าจะหนึ่งร้อยหนึ่งนะเพื่อนปั๊บโอ้โห หนึ่งร้อยหนึ่งก็ไม่ได้เสือกได้ร้อยสองไอ้เวน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนเพื่อนคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็ลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าใครอยากได้ยังไงอย่าลืมมาออนเวลากันไว้ก่อนนะครับผม